สำหรับช่วงมอเตอร์ไรด์ในสัปดาห์นี้ถือเป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ทดสอบรถสปอร์ตพันดุที่อยู่ในฝันของใครหลายๆคนอย่างนิสสัน GTR ซึ่งถือเป็นรถแรงในตำนานที่สารต่อความเร่าร้อนอันเป็นที่กล่าวขวัญของเหล่าบรรดาขาซิ่ง ตั้งแต่อดีตส้นถึงปัจจุบันในโมเดลล่าสุดคันนี้ที่เราได้นํามาทดสอบสมรรถนะให้ได้ชมกันเพื่อพิสูจน์ว่าชื่อเสียงของ GTR นั้นไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มันจะสุดยอดแค่ไหนนั้นถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ัน GTR หรือที่ถูกเรียกกันว่าเจ้ากอรซิล่าเวอร์ชันตัวถังปัจจุบันนี้ได้สืบทอดตำนานสายพันธุ์รถซิ่งอย่างสกายไลมากกว่า40ปีซึ่งในโมเดลนี้ได้ตัดคำว่าสกายไลออกไปเหลือเพียงคำว่า GTR ถึงแม้จะลบชื่อสกายไลออกไปแต่ในส่วนของไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์อย่างไฟทรงกลมโดนัท2วงนั้นคงมีอยู่เมื่อใครเห็นก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือสกายไล GTR นั่นเอง สำหรับนิสัน GTR นั้นได้เปิดตัวสู่สาธารณาชนครั้งแรกเมื่อปี2007ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ประเทศญี่ปุ่นและถือว่าเป็นน u m b e r 1 j วัน n s แปน r c a ปาเลยก็ว่าได้เพราะสมรรถนะระดับเจ้าก็อจิยักษ์คันนี้ถึงแม้จะมีขนาดลำตัวที่ใหญ่และน้ำหนักมากกว่ารถซูเปอร์คาร์สัญชาติยุโรปหลายรุ่นก็ตามแต่อัตราเร่งอันร้อนแรงสุดขั้วของรถคาร์ Car แดนปลาดิบคันนี้ไม่ได้น้อยหน้าตัวแรงจากแดนมาร์กโรนีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการโชว์สมรรถนะในสนามนูบวกลิงก็ทำได้ดีติดอันดับต้นๆอย่างต่อเนื่องและทำเวลาต่อรอบได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนได้รับสมญานามว่าซูเปอร์คาร์คิลเลอร์และเป็นคู่แข่งตัวชากาศของพอ r เช่ e น1 1วันวันเทอบนอกจากนี้ GTR ยังได้รับรางวัลยอดเยี่ยมหลายสาขามากมายนับไม่ถ้วนอาทิเช่นรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีรถสปอร์ตที่มีความคุ้มค่าที่สุดซูเปอร์คาร์ยอดเยี่ยมแห่งปีรวมถึงการถูกบันทึกลงกิน n นส s วิ o ์ l เรคคอร์2011ว่าเป็นรถยนต์สีที่นั่งที่ทำอัตราเร่ง0 60ไมล์ต่อชั่วโมงได้เร็วที่สุดอีกด้วย โดยคันที่ทางออโตสปินได้นำมาทดสอบนั้นเป็นนิส s ัน GTR เวอร์ชัน UK สเปคคันสีขาวมุก p t e q a b ปี2012ซึ่งทางเราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีให้เราได้นำมาทดสอบสมรถน,นากันเต็มๆในวันนี้ค่ะในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้านิสสัน GTR รุ่น Minor Change ปี2012คันนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเฟ Lift มีจุดที่แตกต่างเล็กน้อยจากโฉมแรกได้แก่กันชนหน้าแบบใหม่ที่มีการเสริมไฟ DRL แบบ LED ติดตั้งฝั่งเอาไว้นอกจากนั้นบริเวณกันชนหน้ามีการพัฒนาในเรื่องของการระบายความร้อนให้แก่หม้อน้ำได้ดีขึ้นในส่วนของบริเวณด้านท้ายจะมี Rear Diffuser เพิ่มเข้ามาซึ่งจะช่วยเพิ่มในเรื่องของแรง downforce และมีการเพิ่มในส่วนของช่องระบายความร้อนด้านหลังอีกด้วยสำหรับล้อลอยขอบ20นิ้ว ออกแบบลายใหม่แบบ10ก้านโดยเรสหน้ากว้าง9.5นิ้วในล้อคู่หน้าและกว้าง10.5นิ้วในล้อคู่หลังผลิตจากอลูมิเนียมฟอส์ให้น้ำหนักเบาขึ้นถูกหุ้มด้วยยางดันหลอบประหัส SP Sport Max GT 600ถือเป็นยางรันแฟลตสมรรถนะสูงซึ่งใช้การเติมลงยางแบบไนโตรเจนห้องโดยสารภายในเป็นแบบ Black Edition โทนสีดำ ตัดแซมสีแดงบริเวณขอบเบาะหัวเกียร์และมือจับประตูเบาะหนังแบรนด์ยอดนิยมเรคคาร์โรปรับด้วยไฟฟ้าแถงคอนโซลกลางวัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ให้ความดิบและดูดุดันมีปุ่มควบคุมเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติที่แยกได้อิสระซ้ายขวาด้านจอแสดงผล W V G A แสดงผลข้อมูลแบบอัจฉริยะของจริงเพราะสามารถแสดงผลได้อย่างหลากหลายค่าทั้งแรง G steering ความไลเนอร์ของพวงมาลัย boost percent การเหยียบแป้นคันเร่งและเบรกอีกมากมายที่ดูกันแทบไม่หมดทุกค่ารวมถึงการปรับแต่งตั้งค่าแสดงผลได้เองแบบคัตสตอมแล้วยังมีนาฬิกาจับเวลาให้อีกด้วยสำหรับหน้าจอนี้จะถูกเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังเมื่อเข้าเกียร์อาจอแสดงผลจะตัดไปยังตำแหน่งกล้องมองภาพหลังทันทีทำให้การกะระยะถ่ยหลังกับเจ้าก๊จิยักษ์ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไปพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านหุ้มหนัง มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงทางด้านซ้ายและรับสายโทรศัพท์ผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธด้านขวามีปุ่มควบคุมความเร็วคงที่ mm. จากขุมพลังหัวใจแบบ V6 ขนาด 3,799cc Twin t u r b o c h a r g e จรหัส VR38DET-T ซึ่ง GTR รุ่นปี2012นั้นแรงม้านั้นถูกอัปเกรดเพิ่ม550แรงม้าที่6,400รอบ ซึ่งอัปเกรดเพิ่มจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่มีเพียง530แรงม้าในส่วนแรงบิดอยู่ที่632นิวตันเมตรที่3,200รอบต่อนาทีอัตราเร่งตามสเปค0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้2.88วินาทีและท็อปสปีด196ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ315กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับความแตกต่างจากรุ่นปีก่อนหน้านั้นได้มีส่วนที่ปรับปรุงเพิ่มพอสมควร ทั้งรีแมป ECU ใหม่มีการปรับปรุงช่องทางเข้าฝั่ง ID และปรับปรุงในด้านทางเดินระบบไอเสียนอกจากนั้นยังมีการปรับตั้งองศาวาลวทามิ่งใหม่และมีปรับปรุงระบบระบายความร้อนวาลวท่อไอดีซึ่งจะส่งผลให้การตอบสนองต่อคันเร่งดีขึ้นและให้กำลังมากขึ้นในช่วงรอบเครื่องยนต์ต่างๆจึงทำให้มีแรงมาเพิ่มขึ้นระบบส่งกำลังเป็นแบบ6สปีดเซมิออโต้ดวลคลาส ร้อมระบบควบคุมเกียร์ด้วย p d d l e s h i f t ซึ่งสามารถปรับได้3โหมดตั้งแต่โหมด Racing ซึ่งจะทำให้คุณสัมผัสอัธรถรถของความรวดเร็วในการเปลี่ยนเกียร์อย่างแท้จริงเหมือนขับรถเทคโนโลยีระดับสูงอย่าง F1 โดยเทคโนโลยีของเกียร์ลูกนี้ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้รวดเร็วเพียง0.15วินาทีหรือถ้าคุณต้องการขับแบบใช้งานทั่วๆไปในโหมด normal ก็พอทำให้คุณขับมันได้อย่างนุ่มนวลและเชื่องมือมากขึ้น ก่อนจะปิดท้ายด้วยเทคโนโลยีของชุดเคลาส่งกำลังขับเคลื่อนมายังล้อคู่หลังแบบอิสระซึ่ง GTR ถือเป็นคันแรกของโลกที่ใช้ระบบนี้อีกด้วยค่ะ mm hmm. ส่วนระบบการสะเทือนและช่วงล่างนั้นเป็นแบบอิสระ4ล้อด้านหน้าเป็นดับเบิลวิชโบน พร้อมปีกนกแบบอลูมิเนียมและด้านหลังเป็นมันติลิงซึ่งเป็นชุดช่วงล่างระดับไฮเพอร์ฟอร์แมนซ์จากแบ,บรนด์บิ l สแตน n แบบแดมทรอนิกซึ่งมาพร้อมกับสวิตช์ปรับโหมดให้เลือกปรับได้3โหมดได้แก่เรสซิ่สำหรับฟีลิงในแบบรถสนามที่ช่วยในการยึดเกาะถนนในโค้งได้ดียิ่งขึ้นและ Normal สำหรับการขับขี่ทั่วไปที่ยังคงต้องการความดุดันในด้านสมรรถนะอยู่บ้าง ให้พอรู้สึกได้และสุดท้ายก็คือโหมดคอมฟอร์ทที่เหมาะกับการขับขี่ใช้งานในตัวเมืองหรือต้องการขับขี่แบบชิลๆสบายๆเพราะจะช่วยดูดซับแรงสะเทือนได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับ2โหมดแรกค่ะ จากนั้นมาดูที่ระบบเบรกซึ่ง GTR จัดแบรนด์สุดฮิตเรมโบ้ Rainbow มาให้ที่ด้านหน้าเป็นแบบคาลิปเปอร์6ลูกสูบ พร้อมจานเบรกขนาดใหญ่สะใจถึง15.4นิ้วและด้านหลังแบบ4ลูกสูบกับจานเบรกใบโตไม่แพ้กันไซส์15นิ้วมาพร้อมกับตัวระบายความร้อนด้านหน้าแบบ2ชิ้น floating rotor และด้านหลังแบบ diamond pattern ส่วนระบบบังคับเลี้ยวนั้นให้น้ำหนักค่อนข้างมากพอตัวเนื่องจากล้อที่มีขนาดใหญ่ถึง20นิ้วและหน้ากว้างของล้อถึง9.5นิ้วจึงทำให้พวงมลาลัยมีความหนักตามแรงเสียดทาน และอีกหนึ่งที่สำคัญสำหรับตัวแรงที่ควรมีนั้นระบบควบคุมเสถียรภาพของรถที่นิสสันใช้ชื่อว่า VDC หรือ Vehicle Dynamic Control ซึ่งมี3โหมดเช่นเคยตั้งแต่โหมด Racing ซึ่งจะปรับถ่ายกำลังไปยังล้อคู่หน้าและหลังอย่างสมดุลเพื่อประสิทธิภาพในการขับสูงสุดส่วนโหมด Normal นั้นเป็นการเปิดระบบ VDC แบบปกติซึ่งการทำงานของระบบเบรกในแต่ละล้อกับการประสานการทำงานของเครื่องยนต์ จะช่วยทำงานอย่างสัมพันธ์กันและสุดท้ายคือการขับแบบดิบด้วยสวิตช์ออฟหรือปิดการทำงานของระบบ VDC ที่คอยช่วยอยู่ทั้งหมดออกไปซึ่งต้องคิดดูให้ดีหากจะเล่นอะไรด้วยการปิด VDC กับรถน้ำหนักตัวราว2ตันที่มีแรงม้าสูงถึง550ตัวและควรจะเล่นด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างสูงหรือไม่ก็ไม่ควรปิดระบบจะดีที่สุดค่ะ รุปแล้วนิสสันจ t r สุดยอดรถในฝันของใครหลายคนที่อยากจะขับซูเปอร์คาร์ในราคาไม่ถึง10ล้านบาทแต่มีสมรรถนะระดับเดียวกับตัวแรงราคา10ล้านอัพแถมยังมาพร้อมกับฟังก์ชันไฮเทคที่มีมาให้แบบสมราคาถ้าแต่ความหรูหราที่หาไม่เคยได้กับสไตล์การตกแต่งแบบดิบๆ ส่วนในด้านการขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันถือว่าไม่ยากจนเกินไปขับชิลชิแบบหล่อๆกับ everyday use พอได้หากคุณรับไหวกับค่าน้ำมันรวมถึงขนาดตัวที่ใหญ่โตขับถนนก็เท่านั้นเองค่ะ